สวัสดียามเช้านะครับ ก็ ลูกค้าจัดชุดโปรสองคันนะครับ อันนี้ยางเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็น สองห้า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 นะครับ กับ Isuzu Hi-Lander จัดทรงหน้าสองหลังสี่ชุดโปรนะครับ ก็นะครับนี่ วันนี้มีเต้านะครับ ซี เอ็น ซี นะครับ แก้ล้อแบกแก้เพลาตกนะครับ อันนี้ใช้แป้นยัดตำแหน่งนะครับ โช้คปรับเก้านะครับ แล้วก็สตัดปรับเกลียวสแลกนะครับครบชุดนะครับ ถามมาได้เลยนะครับ อันนี้สองสี่นะครับ แล้วก็โตโยต้า รีโวนะครับ มาจัดยางนะครับ ของเดิมสองห้าห้าสิบมาเปลี่ยนเป็นสองสี่สองเจ็ดนะครับ พร้อมใส่สตัดปรับเกลียวหน้านะครับ ข้างหลังมีกล่องอยู่แล้วก็ดัดแหนบเพิ่มไป นะครับ ทรงหน้าหนึ่งนะครับ หลังสี่รอดู นะครับ กับยางสองสี่สองเจ็ดพร้อมโช้คปรับเก้าหนึ่งคู่ ข้างหน้าใส่สตัดนะครับโตโยต้ารีโวอีกหนึ่งคัน ก่อนเชื่อมนะครับ ผมก็ นะครับลงมาให้ลูกค้าดูทรงก่อน นะครับ ว่าลูกค้าชอบไหมถ้าชอบโอเคจบเชื่อมได้เลย แต่ถ้าไม่โอเค ผมก็แก้ให้ใหม่ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเชื่อมเต้านะครับ แล้วก็เพลานะครับ นี่ผมจะดูก่อนเช็คก่อนนะครับ ก่อนที่ว่าจะเชื่อมเต้านะครับ เต้ายังไม่ได้เชื่อมนะครับ นี่นะครับ ถ้า เพลาไม่งัดนะครับ ไม่ถอยไม่ยันก็จัดการเชื่อมเลยแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือ วิธีทำของผม ช้าหน่อยแต่ผมเอาชัวร์นะครับ แล้วก็ดูทรงแล้วลูกค้าโอเคก็จบ ถ้าไม่โอเคก็แก้ก่อนนะครับแล้วค่อยเชื่อม นะครับ แต่ทุกคันต้องเชื่อมครับ ครับพอทรงได้เพลาไม่ยันเพลาไม่งัดล้อได้แล้วก็จัดการเชื่อมนะครับ เชื่อมเสร็จก็เดี๋ยวทำสี นะครับ ก็เสร็จแล้วก็เก็บงานนะครับ เดี๋ยวดูต่อไปว่าทรงเป็นไง พอเสร็จเชื่อมเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็เก็บงานอีกทีพ่นทรงพ่นสีนะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ ไล่นงไล่น็อตใช้มือนะครับ ประมาณนี้ครับ งานย้ายแหนบนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นไปไว้ระยะโช้คใส่โช้คข้างบนนะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์ นะครับนี่ นะครับขั้นตอนการทำงานก็จะประมาณนี้ครับ จัดทรงย้ายแหนบนะครับ ชุดโปรนะครับ แก้จบครบทุกอย่างนะครับไล่ตั้งแต่เพลามาเลยนะครับ อันนี้คือเก็บงานเรียบร้อย อันนี้ตั้งศูนย์อยู่นะครับ ก็รีวิวให้ดูเลยนะครับ ทีละขั้นตอนนะครับ อันนี้คือประกอบเสร็จจบหมดแล้ว นะครับ พร้อมโช้คพร้อมแป้นนะครับ ปรับเก้าระดับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปรีวิวทรงให้ดูอีกทีครับจบไปหนึ่งคันนะครับ Isuzu All New Hi-Lander นะครับ จัดทรงย้ายแหนบนะครับ หน้าสองหลังสี่ยางสองห้าห้า ห้าห้านะครับ ช่วงล่างก็รีวิวไปแล้วนะครับ ก็รีวิวช่วงบนบ้างนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับทรงนะครับ พร้อมแก้ล้อแบะแก้จบครบทุกอย่างนะครับผม จัดให้นะครับ คันนี้ก็ อ่ะ มีนะครับโช้คปรับเก้านะครับ แป้นย้ายตำแหน่งแล้วแก้นะครับ ทุกจุดนะครับผมจัดให้นะครับรอยจง นะครับ โช้คงาน Attack Force นะครับ Red Wing by ช่างบอยปรับเก้าระดับ นะครับตรงก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวไปฟังกัน ลูกค้าโอเคไหม สวัสดีครับพี่ชายรีวิวหน่อยโอเคไหมทรง ชอบถูกใจแล้วก็นี่ไหม จบเนาะ ดีกว่าเดิมอ่าโอเคขอบพระคุณครับนะครับ นี่ลูกค้าขับเองนะครับลองเองนะครับมีอะไรทักมาได้นะครับอันนี้สเต็ปยางห้าห้า
Bila kita mula mengadah, kita selalu keluar sama borak panjang-panjang, makan dan tengok wayang. Sikit-sikit aku merajuk tak salah.
Rambutnya model apa? Kamu nanya, rambutnya model apa? Ya udah, biar aku kasih tahu ya.